เราเคยมีคำพูดที่บอกว่าการไม่มีหนี้เป็นลาภอันประเสริฐ ใช่ไหมฮะ <laughs> แต่ถ้าคุณจะทำธุรกิจเนี่ย คุณหนีไม่พ้นคำนี้เลยครับ ยังไงคุณก็ต้องเป็นหนี้นะฮะ ทุกคนบริษัทใหญ่ในตลาดหลักทรัพย์ มีหนี้เท่าไหร่ ChatGPT บอกว่าอะไรครับ ผมลองถามเล่นๆนะ ซี พี มีหนี้เท่าไหร่ ตึ๊ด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 กำลังคิดอยู่ ซี พี มีหนี้เท่าไหร่ฮะ สี่แสนสองหมื่นสี่พันหกร้อยล้านบาท สี่แสนล้าน ไม่ใช่เป็นล้านนะ สี่แสนล้านเลยเหรอพี่ ซี พี มีหนี้สี่แสนล้าน เอ้า แล้วอะไรอ่ะ การไม่มีหนี้เป็นลาภอันประเสริฐ What เฮ้ย ไม่นะ ผมว่า ซี พี เขาอาจจะบริหารไม่ดีหรือเปล่า เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อ่ะ ไปดูบริษัทอื่นบ้าง เอส ซี จี มีหนี้เท่าไหร่เลยตึ๊ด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  เอส ซี จี โอ้ สบายตัวหน่อยหนี้สินรวม เก้าหมื่นสามพันสามร้อย ล้าน <laughs> เอส ซี จี มีหนี้ เก้าหมื่นสามพันสามร้อย ล้าน เฮ้ย เฮ้ย การไม่มีหนี้เป็นลาภอันประเสริฐ <laughs> ผมก็จะบอกทุกคนว่าอะไรครับ ผมก็จะบอกว่าทุกคนทำธุรกิจอะสิ่งที่หนีไม่พ้นคือคุณต้องมีหนี้ เอ้า พี่ มึงบ้าปะวะการไม่มีหนี้เป็นลาภอันประเสริฐ เฮ้ย หนี้เนี่ยมันเป็นข้อดี มันมีข้อดีนะเว้ย หนี้เนี่ยมัน มันทำให้ธุรกิจโตได้ มันทำให้เราสามารถขยายธุรกิจให้ใหญ่ได้ มันสามารถเอาเงินของอนาคตมาขยายกิจการในวันนี้ได้ มันคือหลักการทาง ทาง ไฟแนนซ์ ทางบัญชี นะฮะ บริษัทไม่มีหนี้ดีไหม ดี แต่สเกลยากนะครับ มีหนี้ดีกว่า เพราะว่าต้นทุนทางการเงินคือไม่กี่บาท แต่สามารถเอามาสเกลได้เลย สมมติวันนี้บอกว่า เอาใหม่ เอ่อ เลสบอกว่าเลสอยากจะทำธุรกิจเนี่ย บอกผมมีเงินเก็บ หนึ่งล้านนะพี่ ผมจะเอามาเปิดร้านชานม อีกคนหนึ่ง มาเลย โอโซน โอโซนบอกว่า ผมก็มีเงินเก็บหนึ่งล้านเหมือนกันพี่ นะสองคนนี้นะ ไอเลสนะ ไอเลสคนแรกนะ กับคนที่สองไอโอโซนนะ เลสบอกมีเงินหนึ่งล้าน โอโซนบอกมีเงินหนึ่งล้าน แต่ ผมเนี่ย พอดีมี คนให้ผมกู้มา อีกร้อยล้านเพื่อทำธุรกิจ รวมทั้งสิ้นเนี่ย ผมมีตังทำร้านชานมเนี่ย หนึ่งร้อยหนึ่งล้านบาท คำถามครับ ระหว่างเลสกับโอโซน ใคร power เยอะกว่าฮะ เอาละใครตั้งแถวใหม่ได้ง่ายกว่าฮะ ใครฮะ โอโซนสิครับ เพราะอะไรฮะ เพราะว่าเลสเนี่ย กำลังแบบทำร้านเมามันเลย มีอยู่หนึ่งล้านเว้ย กูทำร้านชานม หนึ่งสาขาถ้วน ตั้งร้านอยู่ที่ไหนดี เออ บางแค ตั้งร้านอยู่ที่บางแค มีหนึ่ง store ตั้งอยู่ที่บางแค โอโซนบอก ผมมีเงินหนึ่งหนึ่งร้อยหนึ่งล้านบาทพี่ ผมอะ จะทำร้านชานมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสาขา ตั้งอยู่ที่ไหนดี เงินเยอะ เอาใหม่ ผมทำแค่แปดสิบสาขาพอ แต่ผมตั้งอยู่แถวแถว อโศก สาทร ชิดลม สามย่าน โอ้โห เป็นไงฮะ เป็นไงฮะ เริ่มเห็นเลยไหมฮะว่าเลสแม่งเหนื่อย กูลงแรงทำชานมโอ้โห ลงแรง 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 แต่กูมีหนึ่งสาขาที่บางแค นะฮะ ในขณะที่ไอโอโซน เหนื่อยเท่ากันเลย แปดสิบสาขา พนักงานอีก โอ้โห เต็มกระเบือเลย พนักงานร้อยคนนะ อัดเต็ม อัดเต็มสูบเลย ใช่ไหมฮะ ทำเลดีอีกต่างหาก โอกาส success ของโอโซนมีมากกว่า ถูกไหมครับ ถูกไหมฮะ ดอกเบี้ย โอโซนแม่งโดนดอกเบี้ยทั้งหมด ดอกเบี้ยเร็วๆเลย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กู้มาหนึ่งร้อยล้าน กูโดนดอกเบี้ย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่ โดนดอกเบี้ยมึง เจ็ดแสน โดนปีละ เจ็ดแสน แต่หนึ่งร้อยสาขาของ ของโอโซนเนี่ย สามารถสร้างเงินได้เดือนละ เท่าไหร่ หกสิบล้าน ใช่ไหม อาจจะหกสิบล้าน ร้อยสาขา ไม่สิ ร้อยสาขา ผมคิดว่าน่าจะสัก เจ็ดสิบล้านแล้วกัน สร้างเงินได้เจ็ดสิบล้าน โดนดอกเบี้ยเข้าไป เดือนละเจ็ดล้าน โอโซนบอก เฮ้ย ขนหน้าแข้งไม่ร่วงว่ะ นะ นึกออกปะ โอโซนเนี่ย หาตังค์ได้แล้ว โห เดือนละเจ็ดสิบล้านเว้ย จากร้อย จากแปดสิบสาขากู กูหาได้เดือนละเจ็ดสิบล้าน โดนดอกเบี้ย เจ็ดล้าน หน้าแข้งไม่ร่วงว่ะ เอาไงเดี๋ยว เป็นหนี้ไหมฮะ ทุกคนอยากเป็นหนี้ไหมฮะ เอ๊ะ นี่คือสิ่งที่โรงเรียนไม่ได้สอนนะครับ โรงเรียนไม่ได้สอนนะ เป็นหนี้ดีไหมนะ <laughs> เริ่มคิดเป็น <laughs> เอาใหม่ แบ่งกู้หนี้ กู้ทีละห้าสิบ กู้ก้อนแรกโดน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กู้ก้อนถัดไป โอโซนเริ่มมีเครดิตดี เริ่มมีชื่อเสียง กู้ก้อนถัดไปเนี่ย โดนดอกเบี้ยลดลงเว้ย ดอกเบี้ยโดนแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ กู้ก้อนแรกโดน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กู้ก้อนที่สองโดน สี่เปอร์เซ็นต์ ทำธุรกิจไปเรื่อยๆ โอโซนเริ่มมี จาก แปดสิบ สาขาเป็น สองร้อย สาขา โอโซนมี สองร้อย สาขา วันนั้นจะเกิดอะไรขึ้นครับ วันนั้นน่ะ ธนาคารทุกธนาคารจะวิ่งมาหาโอโซน ธนาคารบอกว่า โอ้ กสิกรผมให้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่เอา กสิกรผมให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ยู โอ บี บอก เฮ้ย โอโซน กู้ผมนี่ ผมให้ สามเปอร์เซ็นต์ อ่า ธนาคารกรุงเทพบอก เฮ้ย กู้ผมเถอะ ผมให้ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่า เอาใหม่ละ กรุงไทยมา เอ้ย ผมสู้เว้ย ผมให้ ผมให้เลย ดีๆเลย สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เอาละ โอโซนเริ่มบอก เฮ้ย ทำไมกูถึงฮอตอย่างนี้วะ นะฮะ กูเริ่มแบบ นะ กูเริ่มมี ดอกเบี้ยกูเริ่มดีกว่าคนทั่วไปกู้เว้ย ใช่ไหมฮะ เริ่ม เริ่มน่าสนใจ นะครับ อันนี้คือ นี่คือข้อดีของหนี้สินนะ บางคนบอก แต่ว่าเราต้องระวังธุรกิจล้มด้วยนะครับ ล้มละลายนะฮะ เออ ล้มละลายเนี่ย งานเข้านะ เพราะเราต้องมีหนี้มีสินต้อง ต้องชดเชยแบงค์นะ แต่อะไรครับ ผมไม่อยากพูดคำนี้เลยว่ะ มัน มันเป็นเรื่องที่ มันเป็นเรื่องที่พูดได้ไหม เอางี้ คุณเป็นเซเว่นนะ เมื่อกี้เรารู้แล้ว เซเว่นมีหนี้สินเท่าไหร่ฮะ เซเว่นมีหนี้ทั้งหมด สี่แสนล้านนะครับ เซเว่นทั้งหมดมีหนี้ สี่แสนล้าน ทุกคนฟังดีๆนะ สี่ แสน ล้าน เยอะ นะครับ เซเว่นมีหนี้ทั้งหมด สี่แสนล้าน ถ้าเซเว่นล้ม ใครซวยครับ ทุกคน ถ้าเซเว่นล้มใครซวยครับ ธนาคาร ธนาคาร ธนาคารซวยดิ สี่แสนล้านกูเซเว่นล้ม กูฟ้องแม่งเลยฟ้องตระกูลเขา แล้วกูได้อะไรวะกูยึดบ้านเขามาเนี่ยยึดบ้านยึดสาขาเซเว่น กูเป็นธนาคารกูบริหารเซเว่นก็ไม่เป็นกู เนี่ยอะไรยึดหมึกกรุบจากเซเว่นมากูบริหารไม่ได้อีก หนี้สี่แสนล้าน ถ้าถ้าเซเว่นล้มคนซวยคือธนาคารนะครับถึงจุดนั้นน่ะทุกคนจะช่วยคุณอย่างมหาศาลเลยครับ ทุกคนจะแบบเจ้าหนี้ทุกคนจะวิ่งเข้ามาช่วยให้คุณไม่ล้ม ไม่ยอมล้มไม่ได้ ไม่เป็นไรพักหนี้ก่อนทำให้กิจการฟื้นฟูก่อน เราเลยเห็นอะไรฮะ เราเลยเห็นการบินไทยฟื้นฟูกิจการ ใช่ไหมพอถ้าล้มขึ้นมาเนี่ย คนซวยคือธนาคารทั้งหมดเลยบอกโอ้ย โอ้ ยู โอ บี กูมีแสนล้านเซเว่นเป็นหนี้กับกูแสนล้านอ้าวไทยกสิกรบอกอีกแสนล้านใช่ไหมโอ้โหแสนล้านมันไม่น้อยนะครับ นะฮะอันนี้คือคือลูปปกติของธุรกิจเมื่อเมื่อถึงจุดหนึ่งที่คุณใหญ่เนี่ย การเป็นหนี้แบบร้อยล้านเนี่ย จะเริ่มไม่ใช่ปัญหาของคุณแล้วครับ จะเริ่มเป็นปัญหาของธนาคาร นะครับที่เขาจะต้องมาช่วยเรากลายเป็นว่าเราจะเริ่มมีคนเก่งๆมาช่วยเราทำงาน มาช่วยเราวางแผนมาช่วยเราคิด มาช่วยเรา offer อ่า ลึกไปไหม ลึกไปไหม เออ โอเค นะครับแต่ โอเคเรากลับมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงนะครับ ทุกคนครับ เริ่มต้นธุรกิจอะ ได้ แต่อย่ามองถึงวันที่เรามี สามารถก่อหนี้ได้สี่แสนล้านเลยครับผมว่ามันก็ มันก็ไกลตัวไปนะ แต่โอเคเราเราเริ่มเห็นแล้วว่าคำว่าการไม่มีหนี้คือลาภอันประเสริฐเนี่ยมันใช้ได้กับ บางคนเท่านั้นนะครับใช้กับใครได้บ้างล่ะ กับคนที่เอ่อไม่สามารถหาตังค์เพิ่มได้มากกว่านี้แล้วนะครับกับคนที่กำลังจะก่อหนี้ที่เป็นหนี้เสียเช่น กู้มาเพื่อเล่นหวยเล่นพนันอันนี้ไม่ถูกต้องเพราะมันคือหนี้ที่ไม่ดีมันโอกาส return น้อยนะครับ กู้มาซื้อรถ ซื้อซุปเปอร์คาร์นะกู้หนี้มาซื้อซุปเปอร์คาร์ อันนี้เป็นหนี้ที่ ไม่โอเคคุณอย่าไปก่อหนี้แบบนี้เพราะมันจะทำให้ชีวิตคุณนะมันมันเครียด นะครับก่อหนี้มา เท่าไหร่ซื้อบ้าน ซื้อบ้านซื้อคฤหาสน์ โอ้ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวธุรกิจผมล้มผมก็ค่อยขายบ้าน ขายบ้านไม่ง่ายขนาดนั้นในยุคนี้ไม่ใช่แล้ว นะฮะ เพราะฉะนั้นจะก่อหนี้เนี่ยดูด้วยว่าจะก่อหนี้ไปทำอะไร จบเนื้อหาของวันนี้ นะครับ ย้อนกลับมาตอบ ควรเริ่มธุรกิจกี่โมง เริ่มเมื่อพร้อม เริ่มเมื่อเรารู้ว่าความเสี่ยงของเรารับได้แค่ไหน เริ่มเมื่อ เราพร้อมที่จะมีคำว่าหนี้ติดตัว เริ่มเมื่อเราเริ่มมองประกันไว้บ้างนะครับ เริ่มเมื่อขาขึ้น หรือเริ่มเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วแต่ ทุกคนจะคิดว่าเป้าหมายของตัวเองคือยังไง ปรบมือ นะฮะ เดี๋ยวมีย้อน เดี๋ยวมีไลฟ์ย้อนหลัง นะครับ วันนี้จบเนื้อหาเท่านี้ขอบคุณครับ อ่ะ ใครพร้อมจะมีหนี้ยกมือขึ้นครับ แล้วมีหนี้เท่าไหร่แบงค์ถึงจะช่วยล่ะครับ ก็ ยังไม่ถึงจุด พี่ยังไม่ถึงจุดที่พี่มีหนี้สี่แสนล้านนะ พี่ก็เลยบอกไม่ได้นะ แต่ แต่ถึง เออ ล้านหนึ่งแบงค์ไม่ช่วยแล้วครับ ล้านหนึ่งเขายึดคุณเลยครับ ใช่ไหมฮะ เออ ยัง ยังบอกไม่ได้ อันนี้มัน มันแล้วแต่เจรจานะ ผมว่ามัน มันแล้วแต่ แล้วแต่นะครับ นะ ไม่ใช่แบบฟังไลฟ์จบ โอ้ ไลฟ์พิการจบแล้วผมไม่กู้แบงค์แม่งเลย หมื่นล้านอะไรเงี้ย เขาก็ไม่ให้คุณกู้เลย เขาจะหาว่าคุณเพ้อเจ้อนะครับ โอเค ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่ก็จะบอกว่า หนี้ไม่ได้เป็นเรื่องเสียหายนะ โอเค มา session ถามตอบมา ได้ถามตอบสัก สิบห้านาที เฮ้ย ไลฟ์ชั่ว ไลฟ์ชั่วโมงหนึ่งเลยนะ เร็วนะ เล่นหมากรุกเป็นไหม เล่นหมากรุกก็ได้มุมมองดีๆเยอะเลย ได้แนวคิดดีๆเยอะเลย ผมมีสิ่งที่ทำให้หัวระเบิดมากกว่าหมากรุก นั่นคือ เกมหมานะครับ เล่นเลยครับ Dota ทู ฮะ อันเนี้ยโหดกว่าหมากรุก ผมพูดตรงๆ โคตรยากกว่าหมากรุก Dota ทู เนี่ย โคตรฝึกสมองนะครับ Dota ทู เนี่ยคือเรื่องของ timing สิ่งที่เรากำลังคุยกันในวันนี้คือ timing อ่า Key Message หลักของไลฟ์เนี้ยคือ timing ถ้าฟังดีๆอ่ะมันคือ timing ล้วนๆเลย ไม่เกี่ยวกับว่าคุณจะต้องมีวิธีเริ่มต้น mindset ยังไงทำ product ไง ไม่เลย พอเราคุยเรื่อง timing Dota ทู คือเกม timing เว้ย เกมเร็ว เกมช้า เกมอะไร มันคือ timing หมดเลย นะฮะ ไม่มีสมบัติกู้มาทำธุรกิจได้ไหม การซานก็ไม่มีสมบัติครับ ก็ ก็กู้ได้ครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราคุยกับแบงก์ยังไงนะ อาจจะเอาเงินสดค้ำ อาจจะทำประกันกับเขา อาจจะ เอา asset ที่เรามีไปตึ้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วแต่ แล้วแต่ว่าเราทำธุรกิจอะไร เขาก็เราคุยกับแบงก์ไปเลยนะครับ ว่าเรามีแผนอะไร เขา believe เราเขาก็ปล่อยกู้เรา นะครับ รับนักศึกษาฝึกงานไหมจริงๆก็มีเรื่อยๆนะ ลองติดตามในเพจ Bearhouse Live at Bearhouse Sunsu นะครับ เป็นเพจของ เอช อาร์ ผมเอง แล้วก็เดี๋ยววันศุกร์นี้มีไปทำ ซี เอส อาร์ ที่แพร่ด้วยนะครับ คนแพร่เจอกัน เตรียมเจอกันนะครับ กู้แล้วเครดิตแบงค์เต็มเกิดจากอะไรเหรอครับ กู้แล้วเครดิตแบงค์เต็มเกิดจากอะไร และขึ้นอยู่กับว่าเราทำธุรกิจอะไรอะ เครดิตเต็มก็คือเขาไม่ไม่ปล่อยกู้อะ เออ คือเขามองแล้วว่าธุรกิจเรามีความเสี่ยงอะ ปล่อยกู้มากกว่านี้ไม่ไหว อะไรเงี้ย เล่าประสบการณ์ว่ารู้ว่าตัวเองพร้อมได้ไหมครับ พี่รู้ได้ไงว่าตัวเองพร้อมแบบสรุปก็ได้ครับ อืม เมื่อพร้อมเหรอ พร้อมเมื่อไหร่เหรอ พร้อมเมื่อเราเซนส์ว่าเราเราพร้อมอะ มันบอกยากว่ะ คือ cognitive dissonance นะ <laughs> เขาเรียกว่าอะไร ปฏิกิริยาร่างกายเริ่มเริ่มส่งผลอะ เออ ผมเคยเคยเล่าเรื่องการหา passion ตัวเองใช่ไหม ตอนนี้พี่รู้สึกว่าพี่พร้อมคือพี่เริ่มเริ่มส่งผลแล้ว เริ่มแบบ เริ่มเกเรไม่อยากทำ YouTube อะ เออ เริ่มแบบ เริ่มอยากหาอะไรใหม่แล้วรู้สึกว่ามัน มันไม่ตอบโจทย์เราแล้วอะไรเงี้ย อาจจะเพราะว่าเราสองคนตั้งเป้าด้วยแหละ เราตั้งเป้าแล้วก็ เออ เรามองเห็นแล้วว่าอีกกี่ปีมันมันจะต้องไปถึงเป้าแล้วมันก็แบบถอยเวลากลับมานะ วันนี้มันต้องเริ่มอะไรบางอย่างแล้วนั่นน่ะ ประมาณนั้นนะครับ ยุคของบริษัทพี่การยุค หนึ่งถึงสอง ต่างกันยังไงครับ ต่างกันที่พนักงานออกหมดครับ แต่ละยุคอะครับของพี่จะเกิดปรากฏการณ์พนักงานออก ออก ออกครั้งใหญ่นะ The Great Resignation นะพูดไปในไลฟ์ครั้งที่แล้วนะครับ ออกครั้งใหญ่เลย ลาออกยกแผง ก็จะเกิดยุคใหม่เมื่อนั้นเลยนะครับ เพราะว่าใช่ป่ะ แตกหักก็จะเกิดการสร้างใหม่ ประมาณนั้นนะครับ อาจจะเพราะว่ามันขาดทุนมากจนเขาไม่เห็นอนาคตแล้วเขาก็ลาออกไป หรือเพราะว่ามันมันโตมากจนวิธีการทำงานมันเปลี่ยนเขาก็ลาออกไปนะครับ ขั้นแรกของการเริ่มต้นธุรกิจควรจะกู้เงินแต่แรกเลยเพื่อความรวดเร็วหรือควรทำสินค้าจนนิ่งระดับหนึ่งก่อนค่อยกู้ อืม ไม่ควร ถ้าถามพี่นะ ไม่ควร ไม่ควรกู้ตั้งแต่แรก ควรแบบ ควรลองก่อนว่าชอบหรือเปล่า คือถ้าชอบอะมั่นใจว่าฉันไปกับธุรกิจนี้แน่ๆ ตอนนั้นน่ะกู้ กู้ได้ แต่ว่าก่อนเราจะเจอธุรกิจที่เราใช่อะ บางคนผ่านมามากกว่าสิบธุรกิจนะ กว่าจะเจอธุรกิจที่เรารักจริงๆอะ ก็อย่างที่บอกแหละว่า คือถ้ากู้มาแล้วมันก็คือความรับผิดชอบที่เราต้องทำ ทำเงินคืนแบงค์ใช่ไหมครับ แต่ถ้าธุรกิจนั้นเป็นธุรกิจที่เราไม่ได้รักหรอวะ เริ่มตั้งแต่วันแรกเลยเราจะขายเจลล้างหน้า ทำไปครึ่งปีบอกโหแม่งไม่ค่อยอยากทำเลยว่ะ แต่มีเงินกู้แบงค์มาแล้วต้องชดใช้หนี้ ใช่ไหมครับ มันก็จะกลายเป็นอะไรที่แบบมันเหนื่อยอะ เวลาทำสิ่งที่ไม่ได้รักอะ ก็แนะนำว่าหาตัวเองก่อน เจอในสิ่งที่ตัวเองต้องการ เจอเป้าหมายของตัวเอง เจอ passion ของตัวเองก่อน แล้วมั่นใจก็ค่อยเริ่มหากู้ก็ได้ เริ่มมีธุรกิจรักทำไประดับหนึ่งรู้สึกว่ารักและอดทนได้ ทาง business owner มันใช่ทางเราจริงๆ ก็ค่อยว่ากันนะครับ บางคนทำเป็น business owner แล้วแบบไม่มีความสุขว่ะ กูไปเป็น consult ดีกว่า ก็อาจจะมีความสุขกว่าก็ได้นะครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องมารับผิดชอบอะไรมากมาย นะฮะ ระหว่างความชอบกับความถนัดคิดว่ายังไงครับ ความชอบครับ เลือกสิ่งที่ชอบดีกว่า อย่าเลือกสิ่งที่ถนัดเลย สิ่งที่เราถนัดเนี่ย อะไรอะ เราถนัดผัดกับข้าว ก็ไม่ได้แปลว่าเราจะชอบทำธุรกิจร้านอาหารนะ คิดดีๆนะ ใช่ป่ะ เนี่ยเราถนัดแบบทำอาหารอร่อยเลย ก็ไม่ได้แปลว่าเราจะทำธุรกิจร้านอาหารแล้ว success นะครับ เออ คนละแบบนะ นักธุรกิจเนี่ยคือการบริหารนะครับ ไม่ใช่แบบ มัน มันไม่ใช่แบบ มันไม่ใช่งานฝีมืออะ อืม ถ้าอยากสานต่อธุรกิจของครอบครัว แต่ดูเหมือนพ่อจะไม่ยอม ไม่ยอมให้ทำต่อสักที มีคำพูดอะไรให้เขาเข้าใจมากขึ้นไหมครับ ไม่มีครับ ถ้าเขาไม่ยอมก็ ก็ลองนึกถึงใจเขาใจเรานะ วันหนึ่งเราสร้างธุรกิจมาจากศูนย์อะ แล้วเราแบบ เราเป็นคนแบบบริหารดีอยู่แล้วอะ แล้วเราก็ ลูกก็ ลูกก็ เรามีลูกอะ เรา เราจะส่งต่อให้ลูกไหมอะ คือเรารักธุรกิจนี้มา สามสิบสี่สิบ ปี มันเป็นความสุขของฉันน่ะ ถ้าให้ลูกทำแล้วกูจะตื่นมาทำอะไรอะ นึกออกปะ นึกออกไหม คือมันก็เป็นเรื่องปกติของครอบครัวนะ เขาก็เลยส่วนมากเนี่ยบริษัทที่เป็นกงสีเนี่ย เขาก็เลยจะ จะตั้งเป้าที่เป็น ไอ พี โอ มากกว่า เพราะว่าเมื่อเราเข้าเป็นมหาชนแล้วเนี่ย มันจะสามารถส่งต่อธุรกิจให้คนอื่นได้ นะฮะ อืม ถ้าคุณพ่อไม่ยอมก็ ก็เป็นเรื่องของเขา ก็ต้องเห็นใจเขานะ เขารักมันอะ เขารักอะ เออ อย่างผมอย่างเงี้ย ผมทำ Bearhouse Sansu อย่างเงี้ย ถึงจุดหนึ่งผมต้อง ต้องให้คนอื่นทำ ผมก็ ก็มีคิดนะ เออ มีคิดเหมือนกัน นั่นแหละครับ ก็เรารักอะ เออ มัน มันเป็นความรักมากกว่าแล้วอะ กำลงกำไรไม่รู้อะ มันก็มีบ้างอะ แต่ว่ามันก็รักอะ อืม มันรักอะ ทำธุรกิจมาปีครึ่ง ตอนนี้กำลังเริ่มกู้แล้วครับ เพราะต้องการทุนเพื่อซื้อของมาสต็อกและต่อยอด ครับผม ขอให้ success success นะครับ เป็นกำลังใจให้ ฝ่ายการตลาดที่ดีเขาจะบอกอะไรเราครับ เราคือ owner ซี อี โอ ครับ ฝ่ายการตลาดที่ดีเหรอครับ ไม่รู้ขึ้นอยู่กับธุรกิจนั้นอยู่ในอุตสาหกรรมอะไร คำว่าการตลาดเนี่ย มันกว้างไป นะเหมือน เออเป็นบั๊กอันนึงเลยนะเวลาผมรับฝ่ายการตลาดเนี่ยครับ เอ่อการตลาดบริษัทนั้นทำหน้าที่เซลล์การตลาดบริษัทนี้ทำหน้าที่อีคอมเมิร์ซการบริษัทตลาดบริษัทนั้นทำ artwork การตลาดบริษัทนี้ทำ branding การการตลาดมันกว้างมากเหมือนเวลาเราบอกว่า เราประกาศรับ ไอ ที อะครับ ไอ ที ในหัวของแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนบอก ไอ ที ต้องทำ เอ ไอ บางคนบอก ไอ ที ต้องทำ Data บางคนบอก ไอ ที ต้องลง Windows บางคนบอก ไอ ที แม่งต้องเปลี่ยนถ่านเครื่องกรองอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือแม่ง ไอ ที แม่งแบบ ไปเรื่อยบางคนบอก ไอ ที ต้อง reset โมเด็มอะไรเงี้ยคือเวลาบริษัทผมมีปัญหามากเพราะคนอยากได้ ไอ ที นะแต่ ไอ ที ของแต่ละคนเนี่ยแม่งไม่เหมือนกันสักคนเลย นะครับ ไอ ที ต้องซ่อมปรินเตอร์เนี่ยผม basically เลยครับขอบคุณครับ ขอบคุณที่เข้าใจฮะ คือ ไอ ที เป็นตำแหน่งที่น่าสงสารนะครับเพราะทุกคนคาดหวังให้เขาทำสากกระเบือยันเรือรบนะฮะ marketing ก็เหมือนกันนะครับ อืม ไอ ที ต้องเปลี่ยนหลอดไฟ <laughs> เออ รอ BEARHOUSE สาขาบางมดกลับมาอยู่นะครับโอ้โห ไม่มีที่เลย ฮัลโหลนะครับ คิดว่าหนังสงครามส่งด่วนเข้ามากระตุ้นให้คนทำธุรกิจเยอะขึ้น supply จะมากกว่า demand ไหมครับ ทุกวันนี้ก็ supply ก็มากกว่า demand แล้วนะครับ <laughs> เราจะเห็นว่าภาคการบริโภคเนี่ย เติบโตน้อยนะครับน้อยธุรกิจปิดตัวเยอะนะ เพราะอะไรเพราะผู้บริโภคเปลี่ยนพฤติกรรม นะครับ demand ไม่ได้ไม่ได้มากขึ้นเท่าไหร่ ธุรกิจคือ Product ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Marketing ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จริงไหมครับ แล้วแต่อุตสาหกรรม นะ Marketing ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Product ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่อุตสาหกรรมจริงๆ ถ้าเราทำธุรกิจ consult อย่างเงี้ย Product เรามีไหม ก็ อาจจะเป็นตัวเราถูกป่ะ Marketing จำเป็นไหมอาจจะไม่จำเป็นนะอาจจะเป็นการบอกต่ออ่ะคุณคือสมมติคุณคือหมอดู นะหมอดูเนี่ยธุรกิจหมอดูเนี่ย Marketing แทบไม่ต้องทำนะครับเกิดจาก Product ล้วนๆเลย นะลูกค้าบอกต่อเพราะอะไรฮะทำ Marketing ไปก็ไม่มีใครเชื่อนะครับแต่พอลูกค้าบอกต่อแค่นั้นแหละเชื่อเลย จริงปะ เราทำเป็นซินแสอย่างเงี้ยโอ้โหคนนี้แนะนำมาเขาดูให้บริษัทใหญ่ด้วยนะอ่าเชื่อละ Marketing ไม่สนเลยครับ ตอบคำถามเริ่มไม่ทันละ เด็กในนี้ควรเรียนอะไรดีไม่รู้ครับ เอ ไอ มาเป็นแนะนำต่างๆโลโก้หรือการทำการตลาดผ่าน เอ ไอ มันดีไหมครับดีครับ ไม่ได้ทำการตลาดผ่าน เอ ไอ ดีให้ เอ ไอ ช่วยคิดดีครับ พี่ครับถ้าสมมติเครดิตแบงก์เราเต็ม เราจะยืมเงินจากไหนให้ต้นทุนถูกที่สุดเหรอครับ ยืมไปทำไมอะ คือถ้า ถ้าธุรกิจมันโตเนี่ย ยืมที่ไหนก็ต้นทุนถูกได้ครับ นึกออกปะแต่ถ้ายืมยืมแล้วมันแพงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยแปลว่าอะไรแปลว่าธุรกิจเราเริ่มไม่ค่อยโอเคแล้วนะ ใช่ป่ะสุดท้ายต้องหั่นสิ่งที่ต้นทุนแพงสุดก็คือหุ้นส่วน หั่นหุ้นออก นะครับเหมือนที่ผมเนี่ย เอ่อช่วงที่ ช่วงที่หมึกกรุบขายดีมากๆเนี่ยมันต้องใช้เงินเยอะมากแล้วผมแบบ หากู้แบงค์ไม่ได้แล้วคือแบบ เต็มมากๆแล้วคือหมุนเงินไม่ทันอะ เลยต้องหั่นสิ่งที่แพงที่สุดออกนะครับก็คือการ หั่นหุ้นตัวเองออกให้ investor มาลงแทน เพื่อจะเอากระแสเงินสดกลับมาทำงานนะครับ มันโตไวเกิน น้องแพรไม่เข้าใจว่าทำไมธนาคารถึงซวยใช่ไหมฮะ ก็ สมมติว่าวันนี้น้องแพรเป็นเป็นธนาคารใช่ไหมครับรายได้ของธนาคารเนี่ยคือการปล่อยกู้เนาะปล่อยกู้แล้วก็เก็บดอกเบี้ยใช่ไหมฮะ สี่แสนล้านเราเก็บดอกเบี้ยสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ จากสี่แสนล้านก็ได้มหาศาลแล้วแต่ถ้าวันนึงวันนึงเนี่ย ลูกหนี้ของเราล้มละลายลูกหนี้ของเราเจ๊งหายไปจากโลกเลย เราจะไม่ได้อะไรกลับคืนมาเลยนะครับ ไม่มีเลยสี่แสนล้านหายวับไปกับตาดอกเบี้ยก็เก็บไม่ได้อันนี้เราซวยเลยนะครับ ใช่ไหมฮะ ก็ถึงได้บอกว่า เออธนาคารซวยนะครับถ้าเกิดว่าสี่แสนล้านมันหายไป